น่าจะเป็นพลวัตที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะที่เรา สามารถมองได้สัมผัสได้จับต้องได้สิ่งที่เกิดขึ้นในโครงสร้างของชุมชนอีสานนะคะอย่างเช่น กิจกรรมและก็โครงการของสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามทำให้ผู้คนได้ตื่นตัวได้มีความภาคภูมิใจในศิลปะและวัฒนธรรมของตัวเอง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงและตัวชี้วัดคือนวัตกรรมที่เกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่นะคะคนรุ่นใหม่มีการตื่นตัวมีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ของตัวเองผ่านงานศิลปะและวัฒนธรรมในมุมที่เขาสนใจในมิติที่เขาสนใจจากที่เคยมองว่าอาจจะต่ำต้อยด้อยค่าลงไปในมุมมองของคนอื่นแต่พอเรามากระตุ้นวัยรุ่นให้มีจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่รู้ว่าคุณค่านี้มันมีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ยาวนานหลายพันปีเขาก็เริ่ม รู้สึก ภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากถ่ายทอดอยากเผยแพร่อยากอนุรักษ์อย่างนี้เป็นต้นค่ะ สมมติว่าถ้าในงานเอกสารใบลานของเราเนี่ยเรามีการปริวัติในภูมิปัญญาในหลายด้านด้านตำรายาสมุนไพรหรือว่าด้านความรู้ในเรื่องกฎหมายภูมิ ชาวบ้านนะคะออกมาก็คือเราสามารถถ่ายทอดความรู้นี้ให้ออกมาเป็นเชิงปฏิบัติคือตำรายายกตัวอย่างเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการสอนนักศึกษาแพทย์แพทย์แผนไทยค่ะโดยเอาตำรายาเนี้ยบอกว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติสรรพคุณอะไรบ้างนะคะแล้วในส่วนของคณะเภสัชศาสตร์ก็เอาไปทำเป็นยา
เปล้าใหญ่ ใบเม่าหลวง ว่านชักมดลูก ขมิ้นชัน ตะไคร้ ไพล มะกรูด ใบมะขาม
เราเรานำฟอนต์ที่เป็นอักษรไทยน้อยปัจจุบันนี้มีอักษรที่ค้นพบในคัมภีร์ใบลานนะคะสามอักษรหลักๆอักษรธรรมอักษรไทยน้อยอักษรขอมนะคะตรงนี้เรามาถ่ายทอดหนึ่งก็คือเรานำไปสอนคนรุ่นใหม่เยาวชนที่โรงเรียนที่วัดนะคะสามเณรรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยจะอ่านอักษรไม่ได้แต่พอมาเป็นในส่วนของการส่งเสริมในชุดเรื่องของเป็นเสื้อผ้าเราก็จะ แนะนำอักษรพวกนี้นะคะในในเสื้อในเสื้อที่เราดีไซน์คนก็นิยมนะคะเพราะว่าเขาก็หลายคนก็ดีใจว่าเห็นชื่อตัวเองเป็นอักษรโบราณอย่างนี้เป็นต้นนะคะรวมถึงเราได้มีส่วนในเรื่องของการทำดิจิทัลก็คืออนุรักษ์อักษร ใบลานจากตัวใบลานที่มีสภาพที่ผุพังเพื่อที่จะได้สืบค้นหาความรู้ในตัวนั้นนะคะในระบบดิจิตอลค่ะ
การทำงานด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ ในส่วนของตัวเองที่ได้ มีส่วนเข้าไปร่วมผลักดันกับชุมชน ด้วยความเป็นคนอีสานด้วย เราผูกพันตั้งแต่ เราในวิถีชีวิตของคนอีสานค่ะก็จะผูกพันกับ ท้องถิ่นอีสานวิถีชุมชนวิถีพื้นบ้านค่ะ คือรักความเป็นอีสานรักความมีวัฒนธรรม มันจะเป็นความงดงามอย่างหนึ่งที่มันเกิดมาจากการผูก ผูกพันความปลูกฝังจากเด็กๆสัญญากับตัวเองว่า ความงามของศิลปะและวัฒนธรรม เราจะ ไม่ทอดทิ้งเราจะขับเคลื่อนเราจะรักและอนุรักษ์ให้คงอยู่ในชุมชนและก็ในสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานต่อไปค่ะ